สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขใจด้วยธรรม ที่นี่เราจะมาฟังเรื่องเล่าธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อเติมพลังใจ สร้างสติ และนำความสงบมาให้หัวใจของเรา ทุกเรื่องราวอาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่อาจเปลี่ยนหัวใจของใครบางคน และบางทีอาจเป็นหัวใจของเราเองก็ได้นะครับ ขอให้ท่านนั่งสบายๆ หายใจลึกๆ พร้อมเปิดใจรับธรรมะที่อ่อนโยนไปด้วยกันนะครับ
ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ เสียงไก่ขันดังประสานกับเสียงระฆังวัดที่ลอยมาตามลม แม่คำฝอย นุ่งผ้าถุง ผูกผ้าขาวม้าพาดไหล่ เตรียมข้าวปลาอาหารใส่บาตรอย่างเรียบง่าย ข้างตัวมีขันน้ำมนต์เล็กๆ และธูปดอกหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังจัดของ ลุงพลสามีเดินออกมาจากบ้าน หาวอดวอด ตัวกลุ่นกลิ่นเหล้าที่ติดค้างจากเมื่อคืน ดวงตาสกปรกเบลอ แต่แววข้างในยังมีความเป็นคนอยู่ ลุงพล อีกแล้วเหรอแม่คำฝอย ไปวัดทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง แม่คำฝอย บุญก็เหมือนข้าวปลาเนาะพ่อพล คนต้องกินทุกวัน ใจก็เหมือนกัน ต้องเติมดีไว้บ้าง ลุงพลหัวเราะหยันหยัน แล้วเดินไปหยิบน้ำขาวจากมุมบ้าน ยกดื่มตั้งแต่เช้าทำเอาเมียถอนหายใจ แต่ก็ไม่เอ่ยคำตำหนิ แม่คำฝอยออกไปใส่บาตรระหว่างทางเพื่อนบ้านทักยิ้ม ชื่นชมความสม่ำเสมอ ขณะที่ลุงพลแอบมองจากหน้าบ้าน เห็นเมียเดินอย่างสงบสง่า แต่กลับส่ายหัว เวลาเที่ยงวัน ลุงพลนั่งวงเหล้ากับเพื่อนใต้ต้นมะขามใหญ่ เสียงหัวเราะแหกปากดังลั่น ขวดเหล้าวางเรียงเหมือนทหารเตรียมรบ เมียเดินผ่านกลับจากวัด พร้อมถุงใบตองอาหารทำบุญ เพื่อนลุงพลแซว เพื่อน เมียมึงบุญหนาแท้ มึงเลิกเหล้าแท้ๆบ่มีผิวชิวเลยเด้ ลุงพลหัวเราะฝืนๆ แต่ในใจรู้สึกจี๊ดบางอย่าง สายตาแม่คำฝอยมองอย่างเมตตาไม่ตำหนิ เพียงพูดเบาๆ แม่คำฝอย คนเรามีใจคนละแบบเด้อ ดีชั่วอยู่ที่ทำไม่ใช่ที่ด่ากัน แล้วเธอก็เดินเข้าบ้านอย่างสงบ ทิ้งให้เสียงลมพัดเบาๆ กับหัวใจของลุงพลที่เงียบลงชั่วขณะ เขาก้มมองแก้วเหล้าในมือ รสชาติเหล้าเหมือนเดิม แต่ความรู้สึก เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด
รุ่งเช้าถัดนา หมอกบางปกคลุมทุ่งนา แม่คำฝอย นั่งสวดมนต์หน้าบ้าน เสียงเบาๆอ่อนโยน ลมหายใจสม่ำเสมอ เหมือนคนที่รู้จักใจดี ลุงพลเดินออกมาผมเผ้ายุ่ง เสื้อยับย่น มือสั่นเล็กๆ เพราะฤทธิ์เหล้า แต่ยังคงทำท่าหยัน ลุงพล ทำบุญทุกวันแบบนี้ มันช่วยอะไรนักหนา แม่คำฝอย บุญไม่ได้ช่วยให้รวยเร็ว แต่ช่วยให้ใจเบาเร็ว พ่อพลลองดูสักวันสิ เขาเบือนหน้า ไม่ตอบ เดินไปซื้อน้ำขาวที่ร้านชำใกล้บ้าน เสียงคนเมาเมื่อคืนยังค้างในหัว แต่คำพูดเมียกลับดังชัดเจนกว่า ระหว่างทาง เขาเห็นพระเดินบาตร แม่คำฝอยยกอาหารอย่างนอบน้อม แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วยเสียงอ่อนโยน แม่คำฝอย ขอให้คุณพ่อพลมีสติ มีปัญญาได้เห็นทางดีงาม ลุงพลยืนฟังห่างๆ แซงทำเป็นหันหน้าไปอีกทาง แต่หัวใจเหมือนโดนบีบเบาๆ
ช่วงบ่าย วงเหล้าเดิมใต้ต้นมะขาม เสียงหัวเราะ เสียงแก้วกระทบกัน ลุงพลยกดื่ม แต่รสชาติกลับขมแปลกๆ ไม่เหมือนเคย เพื่อนพูดขึ้น เมียมึงดีหลายเด้อพล ขยันทำบุญแท้ๆ อีกคน สวรรค์รอเมียมึง แต่นรกคงรอพวกห้าวเด้ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะดัง แต่คราวนี้ลุงพลหัวเราะไม่ออก เขาวางแก้วลง จู่ๆใจเหมือนหนักขึ้น ค่ำคืนเงียบงัน แม่คำฝอยเตรียมยาแก้เมาให้ผัว ทั้งที่โดนตำหนิโดนบ่นมาหลายปี แต่ก็ยังดูแลอย่างอาทร แม่คำฝอย กินยาไว้จะได้ไม่เพลีย ลุงพลเสียงแข็ง ไม่ต้องมายุ่งกับกูนักหรอก บุญของมึงน่ะไม่ได้ช่วยอะไร แม่คำฝอยหยุด นิ่ง หยิบผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาเงียบๆ น้ำตาเธอไหลอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะเสียใจที่โดนด่า แต่เพราะสงสารคนตรงหน้าที่กำลังหลงผิด เธอตอบด้วยเสียงเบา แม่คำฝอยบอก บุญไม่ได้ช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเองหรอกพ่อพล แต่แม่ทำเผื่อวันหนึ่ง พ่อพลอยากอยู่ฝั่งดีด้วยกัน ลุงพลเงียบลง หัวใจเหมือนโดนแทงด้วยความจริง เขาหันหน้าหนี แต่แอบปาดน้ำตาอย่างรวดเร็ว เพราะไม่อยากให้เมียเห็นว่าเจ็บ คืนนี้เขานอนหลับยากเป็นพิเศษ เหล้าที่เคยทำให้ลืม กลับทำให้คิดมากยิ่งกว่าเดิม เสียงสวดมนต์ของเมียดังแผ่วๆ เหมือนเสียงเรียกใจที่เขาพยายามผลักไส แต่กลับซึมลงในอกทีละคำ ทีละคืน ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา เสียงจักจั่นร้องระงม เช้าวันนั้น หมู่บ้านดูสงบ แต่ในใจลุงพลกลับไม่สงบเลย เมื่อคืนเขาดื่มจนเมาไม่ได้สติ เดินกลับบ้านคนเดียวในความมืด ภาพเลือนลางในหัว ล้มลงตรงคันนา เจ็บแปลบทั่วตัว เพื่อนเมาก็แยกย้าย ไม่มีใครเหลียวแล เช้าแม่คำฝอยเดินตามหา เจอผัวนอนสมอยู่ข้างทาง เธอไม่ตำหนิ ไม่ด่าไม่บ่น แค่ยื่นมือมาแตะไหล่เบาๆ แม่คำฝอยบอก ลุกไหวไหมพ่อพล มานะ เดี๋ยวแม่พากลับบ้าน ลุงพลพยายามลุก แต่ล้มลงอีกครั้ง น้ำตาเขาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเจ็บตัว แต่เพราะเจ็บใจที่ตัวเองลงต่ำขนาดนี้ พระรูปหนึ่งเดินผ่านมา เห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยพยุง พระ โยม เมาแล้วล้มกาย แต่เมาใจนี่ทำล้มทั้งชีวิต ลุงพลก้มหน้าไม่กล้ามองพระ หัวใจสั่นเหมือนเด็กทำผิดแล้วถูกจับได้ แม่คำฝอยประนมมือไหว้พระ เสียงสั่นเล็กน้อย เหมือนดีใจที่ผัวยังหายใจอยู่ แม่คำฝอย หลวงพ่อเมตตามากเจ้าค่ะ
กลับถึงบ้าน แม่คำฝอยเช็ดแผล ให้ยาด้วยมืออ่อนโยน เหมือนดูแลเด็ก ไม่ใช่ผัวที่ทำร้ายจิตใจมานาน แม่คำฝอยบอกว่า ถ้าแม่ไม่รัก แม่ไม่อยู่ดูพ่อในสภาพแบบนี้หรอก ชีวิตคนน่ะมันมีค่า ถึงพ่อจะลืมค่าตัวเอง แม่ก็ยังเห็นอยู่ ลุงพลน้ำตาไหลเงียบๆ เสียงสะอื้นอัดแน่นในอก เขากัดฟันไม่ให้เสียงหลุดออกมา คืนนั้น ลุงพลนั่งเงียบอยู่ข้างบ้าน มองท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีดาว เหมือนใจเขาที่มืดมานาน คำพูดของพระดังย้อนกลับมา คนเมาน้ำทิพย์ไม่สู้คนมีสติ เขาถอนหายใจยาว กอดเข่า เหมือนคนหลงทาง อยากเลิก แต่ไม่รู้เริ่มยังไง อยากดี แต่ใจยังไม่พอ ข้างในบ้าน แม่คำฝอยสวดมนต์ เสียงเบา อ่อนหวาน เหมือนแสงเทียนในความมืด ลุงพลเงยหน้ามองบ้าน กระซิบกับตัวเอง แม่คำฝอย กูไม่คู่ควรกับมึงเลย น้ำเสียงสั่น แต่ประตูใจเริ่มแง้มแล้ว ทีละรอย ทีละเสียงสะท้อน
เช้าวันงานวัดใหญ่ประจำปี เสียงปี่ เสียงกลองดังคลอไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งเล่น คนเฒ่าคนแก่แต่งชุดผ้าไหมสวยงาม กลิ่นขนมครก ข้าวต้มมัดหอมอบอวลในอากาศ แม่คำฝอยแต่งตัวเรียบง่าย หิ้วตะกร้าใส่ดอกไม้ธูปเทียน ตั้งใจจะไปทำบุญ ถวายภัตตาหาร ลุงพลนั่งอยู่หน้าบ้าน มองเมียยืนผูกผ้าถุงด้วยแววตานิ่ง ๆ ในใจเหมือนจะขอไปด้วย แต่ความอายเอาชนะใจเขา แม่คำฝอย ไปนำกันบ่พ่อพล งานวัดปีละครั้ง ลุงพล เบื่อหนาเทาะ ไปก้อนเถอะ กูตามทื่อหลัง พูดไปอย่างนั้น แต่ในใจคิดแค่ ขอให้เมียบ่ผิดหวัง ที่งานวัด แม่คำฝอยเดินทำบุญไหว้พระอย่างสงบ ผู้คนยิ้มทักทายด้วยความเคารพ ขณะเดียวกัน ลุงพลก็เดินมาช้าๆ ไม่ได้มาทำบุญ แต่เดินตามเสียงหัวเราะเพื่อนไปที่วงเหล้าแอบตั้งท้ายงานวัด แก้วยกขึ้น เสียงพูด เสียงหัวเราะดังสนั่น เหมือนจะกลบความเจ็บในใจคนเมา หลังดื่มไปหลายแก้ว ลุงพลเริ่มเสียงดัง หาเรื่องเพื่อน เพราะได้ยินชื่อเมียตัวเองในวง เพื่อน เมียพลในใจบุญแท้ อีกคน บุญเขาคงชุบมึงอยู่ล่ะ ถ้าเป็นเมียคนอื่นเตะคอหักไปแล้วฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะล้อเลียนดังขึ้น แต่คราวนี้มันไม่ตลกสำหรับลุงพล เขาวางแก้วลงเสียงดัง หน้าแดงเพราะเหล้าและเพราะอาย ลุงพล พอบอกต้องมาพูดเรื่องเมียข่อย เพื่อนหยุดมอง เสียงงานวัดเหมือนไกลออกไป ในใจลุงพล อะไรบางอย่างสถานขึ้น เมียเดินมาเห็นพอดี ไม่ได้ด่า ไม่ว่า แต่ยื่นผ้าขาวมาให้เช็ดหน้า พร้อมรอยยิ้มบางๆ แม่คำฝอย พ่อเมาแล้วไปพักก่อนเนาะ คนที่รักเรา เขาว่าหัวเราะยามเล่าเสียคนลอก เสียงอ่อนโอบหัวใจเหมือนผ้าบางๆ แต่มีกำลังอุ่นซึมลึก ลุงพลมองหน้าเมีย เห็นแววตาไม่ดูแคลน ไม่รังเกียจ มีแต่ห่วงใย เขานิ่ง ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเหล้าก็ขมจนกินไม่ลง คืนนั้น เสียงเทศในลำโพงวัดดังลอดมาจากลมยามค่ำใจคนเปลี่ยนได้ ถ้าได้เจอเมตตาแท้จริง อภัยถึงลึกกว่าคำด่า ลุงพลนั่งมองมือของตัวเอง สั่นเล็กน้อย เมื่อรู้เพราะเหล้าหรือความอาย ลุงพลคิดในใจว่า เมียกูไม่ใช่คนธรรมดาเลย มึงมันคนเฮงสวยผลเอ้ย น้ำตาเอ่อ แต่เขารีบปาด เพราะไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ ทว่าในมุมมืด แม่คำฝอยแอบเห็น แล้วยิ้มเบาๆ ความดีไม่ได้เปลี่ยนคนในวันเดียว แต่มันกำลังทำงานทีละนิด
ดึกสงัด ลมหนาวพัดผ่านทุ่งนา เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ บ้านทั้งหมู่บ้านดับไฟ หลับพักเหนื่อยจากงานวัด ลุงพลกลับถึงบ้าน ไม่เมาเหมือนทุกวัน นั่งอยู่หน้าบ้านอย่างคนใจหนัก มือจับแก้วเหล้าแต่ไม่ได้ยก มองมันเหมือนของต้องคำสาป ภายในบ้าน แม่คำฝอยจุดตะเกียงเล็กๆ ไหว้พระ สวดมนต์เหมือนทุกคืน แต่เสียงสวดวันนี้สั่น ไม่เหมือนคืนอื่น ขอให้พ่อลุงพลได้สติ เห็นค่าชีวิตตัวเองบ้าง เสียงเบา แล้วตามด้วยเสียงสะอื้น เหมือนคนที่แบกโลกทั้งใบไว้บนไหล่ ลุงพลชะงัก หัวใจสะเทือน เหมือนมีใครบีบแน่น เขาย่องไปที่ประตูห้อง หยุดฟัง เห็นเมียเช็ดน้ำตาพูดกับพระ แม่คำฝอย เพื่อนบ่ได้ร้าย เพื่อนแค่หลงผิด แม่บ่ได้อยากได้ผัวดีแบบใครๆ แค่ขอให้เพื่อนกลับมาเห็นค่าตัวเอง เท่านั้นก็พอ เธอก้มกราบพระ น้ำตาหยดลงบนพื้น ทีละหยด เหมือนหยดน้ำซึมลงดิน แต่ซึมเข้าหัวใจเขาแทน ลุงพลยืนตัวแข็ง น้ำตาคลอ ไม่เคยคิดว่าเมียร้องไห้เพราะรัก ไม่ใช่เพราะโกรธ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ลุงพล คนแบบกู มีค่าให้คนดีๆร้องไห้เพื่อบอก มือหยาบของคนเคยถือแก้วเหล้าทั้งชีวิต กำแน่นจนสั่น
ลุงพลกลับออกมานั่งหน้าบ้าน วางแก้วเหล้าลงบนพื้น มองดวงดาวที่เริ่มโผล่บางดวงในฟ้า เสียงหัวใจดังชัดกว่าเสียงลม เขาพูดกับตัวเองราวสารภาพบาป ถ้าเหล้านี่ทำให้เมียกูต้องเสียน้ำตา มันบ่ควรอยู่ในบ้านนี้อีก เขาค่อยๆคว่ำแก้วเหล้า ของเหลวไหลลงดิน เหมือนปล่อยพันธนาการบางอย่างที่ผูกใจไว้หลายปี เขานั่งน้ำตาไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะอยากเลิกเหล้าแล้ว แต่เพราะรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
ก่อนหลับ แม่คำฝอยเดินออกมาห่มผ้าผัวที่นอนบนเสื่อหน้าบ้าน เห็นแก้วเหล้าคว่ำอยู่ข้างๆ เธอยิ้มบางๆ เอามือแตะไหล่ลุงพลเบาๆ แม่คำฝอย ขอบคุณนะพ่อพล แม่ดีใจหลายเด้อ ไม่มีคำสอน ไม่มีตำหนิ มีแค่ความรักที่เงียบแต่เปลี่ยนโลกของเขาได้ ลุงพลไม่พูด แต่หลับลงพร้อมน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ คืนนี้ไม่ต้องใช้เหล้าให้หลับ เพราะหัวใจเริ่มอิ่มแล้ว รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนส่องผ่านปลายไม้ เสียงไก่ขัน ผสมเสียงระฆังวัดเบาๆ ลุงพลลืมตาตื่น หัวไม่หนัก ไม่ปวด ไม่แห้งเหมือนทุกวัน เขาหันไปเห็น แก้วเหล้าคว่ำอยู่ข้างตัว ภาพเมื่อคืนแล่นเข้ามาในหัว เสียงเมียร้องไห้ เสียงสวดมนต์ ความจริงใจที่ไม่มีเงื่อนไข หัวใจอุ่นจนคอจุก แม่คำฝอยเปิดประตูออกมาพอดี เธอมองเขา แววตานุ่มลึก ไม่ต้องพูดมากก็เข้าใจ แม่คำฝอย ไปวัดนำกันบ่พ่อพล แค่เดินไปก็ดีใจหลายแล้ว ลุงพลไม่ตอบ แต่ลุกขึ้นยืนช้าๆ พยักหน้าเบาๆ เหมือนเด็กที่เพิ่งหัดทำดีครั้งแรก สองผัวเมียเดินเคียงกันบนทางดิน ทุ่งนาเบื้องหน้ากอหญ้าไหวตามลม เดินช้าๆ เหมือนให้ธรรมะเดินเข้ามาในใจทีละก้าว ระหว่างทางเพื่อนเก่าวงเหล้าเห็น ตะโกนแซว เพื่อนบอกบ่กินเหล้าแล้วบ่พล ไปติดเมียคักโพด ลุงพลหยุด แต่คราวนี้ไม่หงุดหงิดเหมือนทุกครั้ง เขาเพียงยิ้มบางๆ ตอบอย่างสงบ ลุงพลบอก เคยติดเหล้าจนลืมคนที่ฮักข้อยที่สุดแล้วเด้อ คราวนี้ขอติดบุญเบิง เพื่อนเงียบ บางคนก้มหน้า เหมือนโดนเตือนใจโดยไม่ตั้งใจ
ที่วัด ลุงพลกราบพระด้วยหัวใจที่อ่อนลง ไม่ใช่เพราะศรัทธาฉับพลัน แต่เพราะเห็นคุณค่าของความดีที่อยู่ใกล้ที่สุดมานานแล้ว พระยิ้มมอง ท่านพูดแผ่วๆ แต่ลึก พระ คนบ่ดีบ่มีหรอกโยม มีแต่คนหลง หาทางกลับบ้านใจไม่เจอ ลุงพลน้ำตาคลอ แม่คำฝอยยกมือไหว้ ข้างแก้มมีน้ำตาอุ่นๆ
กลับถึงบ้าน ลุงพลเริ่มเปลี่ยนทีละน้อย หยิบไม้กวาดกวาดลาน ต่อหลักกั้นไก่ให้เมีย ช่วยยกน้ำเข้าบ้าน ตอนเย็นนั่งฟังธรรมไม่ออกไปวงเหล้า เพื่อนมารวนเรียก แต่เขายิ้มปฏิเสธด้วยใจมั่น ลุงพลบอกกับเพื่อนว่า กูเคยเมาเหล้าหลายปี ขอลองเมาธรรมะเบิ่งจักปีเด้อ แม่คำฝอยได้ยินยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะผัวเลิกเหล้าได้ทันที แต่เพราะเขาพยายามด้วยใจจริง ความดีไม่เคยเร่งใคร แต่มันไม่เคยแพ้ใครเช่นกัน คืนหนึ่ง เธอสวดเบาๆ ลุงพลนั่งข้างๆ ไม่ได้สวด แต่หลับตาฟัง แม่คำฝอย ขอบุญกุศลนี้ ให้พ่อพลมีสติ ให้ใจเพื่อนอ่อนโยน ให้ทุกลมหายใจเป็นบุญต่อกัน ลุงพลลืมตาขึ้น มองเมียที่รักเขาโดยไม่เคยท้อ แล้วพูดช้าๆ ลุงพล ขอบใจเด้อที่บ่ทิ้งกู คนบ่ดีก็ดีขึ้นได้ ถ้ามีคนดีจับมือไว้ แม่คำฝอยยิ้ม อุ่นเหมือนแสงตะเกียงในคืนมืด เสียงกบเขียดดัง ลมพัดผ่านทุ่งนา สองคนยิ้มนั่งข้างกัน ใครเห็นก็รู้ นี่คือบุญที่งอกงามที่สุด
ข้อคิดจากนิทาน การเปลี่ยนคนต้องใช้ใจ ไม่ใช่เสียงด่า บุญไม่ใช่เวทมนต์ แต่คืออ้อมกอดของความดี คนทำผิดไม่ได้ขาดคุณค่า เขาแค่หลงทาง ความรักที่แท้คืออดทน ไม่ใช่เอาชนะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสติ และให้ธรรมะอยู่ในหัวใจของเราทุกวัน ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขใจด้วยธรรม เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุ้มครองท่านและครอบครัว ให้พบแสงแห่งความสงบ และความสุขที่แท้จริง สวัสดีครับ